ครับ ผมบ่าวอ๋อง ชาแนลครับผม โอ้ เขาเจ้ามาเฮ็ดอิหยังครับ มาขัง
ปู หาปูไปขาย
โอ้ ไปจั่งใดเนาะครับ ก็เสียงนกจนๆ อยู่เนาะ เออ เซียนเวฟบัด <laughs> เซียนเวฟสวัสดีครับ เหรียญเซียนแลนครับ เซียนแลนสวัสดีครับผม นี่ครับ ก็สองเซียนใหญ่เฮามา เซียนใหญ่สวัสดีครับผม ตะโกสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ เป็นจั่งใดครับ เข้ากันไปเนาะเนาะ ต่อนกครับมื้อนี้ เล่นนกภูครับพี่น้อง เขาจะวางเสา แม่ม ใส่เนาะ เสียงใหญ่ทางใดเนาะ สิไปแอมแปะเจ้าเพชรดอกคูณทางใดเนาะครับพี่น้องมื้อนี้
บ่เสียงบ่ใหญ่ทางตัวนี้ โอ้ เสียตัวเสียงใหญ่นั่น เมื่อเสียงมันนี่ตัวเวียดใส่นี่ก็เสียงกลางห้องนี่
เขาทายอยู่
อันนี้มื้อเช้านี่บ่จัก บ่จักว่า
สิแน่มา สองต่อ
สองต่อ
คันรู้จักว่าสิจอดนี่มันกูกับพญโกใส่ตำรวจแล้ว
ทายคนทั้งเป็นซิว
นกหาวคักเด้ครับมื้อนี้
มันขันมื้อเช้านี่วันโคกสิแตก
โอ้
เอา พญโกโทรหาบักแล่นนี่ก็บ่ลืมบอก พญโกถามว่าสิเซาไสแท้น่ะนะ นั่งเล่นอยู่ทาง
โอ้ หม่องอยู่หม่องเซา แขนอูเต็มเลยครับพี่น้องเอ้ย สบาย
คนหม่องแขนอูพุ่น
เอาครับผม มาลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้ เจ้าเพชรดอกคูณย่องกันตั้งแต่วางเสาครับ
มันบ่ได้เขาเดี๋ยวเบิ่ง มันอยู่ต้นพัง กูใส่ต้นอู้ไม่หน่อย แต่บ่คือก็สิใหญ่ กกแดงไว้ย่างไว้ใส่ดอกผู้ใดค่อยผู้ใดใส่บ่ ที่มันขึ้นแม่นบ่
แม่น
มันงาหลาย มันเข้าก็เหยียบยากอยู่ดอกตัวนี้
บ่ได้แต่งงายาก
บ่ บ่ บ่
เขามีห้อยเขาอันคนใส่แม่นบ่ครับ
เซียนแล่นมาใส่กกแดง มึงบ่ใส่กูไปใส่ต้นฝากน้อยๆ ฝากกันไป
ใส่กกกระเดา
บ่ กกกระเดามันเมื่อเขาบ่
นั่นแหละ มันอยู่หั่นล่ะนกป่านี่
อยู่ก็มันอยู่โลด มันเข้าตัวมันใจมันเข้าแม่นเขาบ่นั่นก็จังง่ายขึ้นไป
ครับผม พี่น้องเรื่องนำกันครับมื้อนี้
เอ๊ะ ตัวเสียงใหม่ ต้นนี้ห่วง ต้นดูต้นนั้น
ว่าเจ้าหมานสิเฮ็ดได้บ่ครับมื้อ
หมานเสีย เอ้า หมานอยู่เฮียน
โอ้ เร็วมาเถอะ <laughs> เว้ย
เบอร์แล้ว
เอาครับผมพี่น้อง ครับผม พี่น้องก็ทีเดียวเลยพี่น้อง พุ่นนะ แต่ว่าพาเขาสิสุกแล้ว โอ้ย ตื่นขึ้นมาแล้วจักแม่นอิหยังแน่พี่น้อง
หลายเหตุการณ์
หลายเหตุการณ์ <laughs> เป็นไว้เป็นพ่อครัวครับ มื้อนี้กำลังสิหาพาเขากินครับพี่น้อง ว่าอ๋องข้าแต่หลับบาดนี้ มีนกอันห้อยอ้วนต้นแล้ว แม่มนกผู้ใดน้อเนาะนี่ ตัวเสียงไงบ่น้อนี่ครับผม
ไปใส่นี่ได้
แต้มแรกของเฮามาแล้วครับ ไผจัดน้อครับนี่
บ่ไกลเด้ บ่ไกลเด้ บ้านพุ่นมันบ่ นี่มันเป็นเดิ่น นี่ รถเถียง
เถิกคือเมียน้อครับนี่ นกโตบ่ใหญ่ปานใดครับ เบิ่งสลับจักหน่อยครับ นกโตบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง
อันนั้นก็เหียขึ้นนี่ ปากตาไปนี่ใส่เลยก็ได้ วางมือนั่น
โอ้โปอยู่
นี่อีหลีเด้ นี่อีหลีนี่
เป็นไดเซียนเวฟ
มันยังเสียงน้อย
กำลังโยนอยู่
กำลังโยน
กำลังได้
เป็นไดน้อครับของเซียนแลน
มา มา พ่อใหญ่โก
โอ้ บัดนี้เซียนดอนมาเล่นนำครับพี่น้องบัดนี้ สวัสดีครับผมอาจารย์ ข้ามมาแต่ไกลปานใดเนี่ยครับ
โอ้ บ่ 50 อัพอยู่ติ
แม่ม
น่าจะประมาณนั้น 50 50 โล
เอามาจากต่อครับ
โอ้ย ไกลแล้วเนาะ หาบ่ไกล 50 โล เอาจากหั้นมานี่ก็ 30 กว่าโลหนึ่งนะ
จากไส
ปากทาง
มาไกลอยู่ครับมื้อนี้
60 โล
ไปแม่นครับ
50 กว่าอยู่ จากปากทางมาฮอดอันนี่ที่เขาโนนสังนี่มัน 30 กว่าโลแหม
30 กว่าโล
ก็ 100 กว่าโลล่ะ บ่เป็นหยัง ใจรักเนาะ
แม่นอยู่ครับผม
ใจรัก ใจรัก
ไกลปานใดก็ไปได้
เออ มาคือเก่า
เอามาจากต่อครับ ได้เอามาบ่ครับ
เอามาตัวหนึ่งครับ
โอ้ เอาครับ ได้ลุ้นแล้วครับบาดนี้
โอ้ คำว่านั่นก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ นี่ เสียงน้อยอยู่นี่ก็ได้ ข้างตานี่ก็ได้มักเสียงใหญ่ๆ นะเสียงใหญ่ก็ตัวนี้ เออ นั่นล่ะ นี่ไปใส่พุ่นล่ะ ใส่รอเซียนเวฟพุ่นล่ะ
เอ้ครับ ตะโกคือไปเนาะมื้อนี้
ตักไว้ ตักไว้
โอ้ ดิ เสียงใดครับ
เสียงยาย
เว้ย โอ้ ข้าจะนอนครับพี่น้อง บ่รู้เรื่องเลย
นั่นแล้ว
ตาย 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 ตาย
มันนอกคนหลับนี่ล่ะ
กดดันแล้วเด้บาดนี้
ไปหากินข้าววันนี้
ไป ไป
มา เขาลงแล้วไป
โอ้ ของเซียนแลนได้ยินข่าวครับพี่น้อง เจ้าขุนช้างว่าซั่นว่า โอ้ย เดี๋ยวจังตาเบิ่งครับ <laughs> เป็นจังใดบ่ หน่วยสไนเปอร์บ่ครับเซียนแลน
สไนเปอร์
เอ้ย มื้อนี้กับข้าวเฮาครับผม ต้มปลากดแซ่บๆ ครับพี่น้อง กินข้าวป่านำกันครับผม ช่วงพักก็พักก่อนครับผม พี่น้องก็
สุดยอดแล้วเว้ยนี่นะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับพี่น้อง กินข้าวป่านำกันครับมื้อนี้
ฝากท้องกับทีมงานนี่ล่ะ
ต้มปลากดแซ่บๆ ครับผม
เนี่ยก็บ่ได้ต้มนะ เนี่ยว่าอันนี้ โอ้ย ฟักไว้หั่นว่าสิต้มมาสู่ซ่างกินนะนี่
ได้บรรยากาศครับพี่น้อง มันมาเบิ่งสันภู โอ้ย ได้บรรยากาศอีหลีครับผม เอ้ย สุดยอดเลยครับ
มักแล้ว มักแล้ว บรรยากาศ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผม พักก่อนพี่น้อง บ่ายลุ้นกันต่อ ลุยกันต่อสำหรับนกค้อนบ่าย สิมีแต้มเพิ่มอีกบ่จั่งใดก็จั่งมาลุ้นนำกันครับผม เอาครับพี่น้อง แต่ขออนุญาตกินข้าวกันครับผม ช่วงนี้ ครับผม เจอกันช่วงบ่ายครับ
เอ้า นับอัน มันสิบ่ได้นั่งตัก
สารวัตรว่าไว้จัก 2 โมง
จัก เอาเรื่องผม ผมบ่
ยังแต้มเดียวอยู่ครับ โอ้ คือบ่ครับเช่นเนี่ย
โอ้ย บ่คือ นกไม่คือ นักพริกแกงนัก ให้มันจวดจ้าด มันจั่งแซ่บแนวมันนี่
โอ้ คือมีดนตรีในหัวใจแท้ครับ
ฟังเสียงโลดติ
ตอนนกกินผู้มันมีเสียงกลอง
เพื่ออะไร
มักคือหยังนี่
ปานนั้นหมอลำซิ่งเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ เฮาครับพี่น้องก็แต้มเดียวคือเก่า ท่านได้มีแต้มเพิ่มอีกครับ เพราะงั้นว่าสองเก้าคู่เข้าไปเบิ่งก็บ่มีหยังพี่น้อง บ่กล้าโดด เซียนเวฟเป็นจั่งใดของเซียนเวฟ
กำลังสิไปปลด
เออ เอา บ่แน่ดอกครับพี่น้อง
เสียงกวนมันเลยบ่เข้า
บาทสุดท้ายครับผม ทีมงานกำลังสิเอานกไป
เออ
กลับบ้านครับ
เออ
ทยอยเอานกลงแล้วครับผม พี่น้อง ค่ำแล้ว เดี๋ยวสิได้เข้าไปเบิ่งนกอยู่หม่องลับต่ออยู่ครับ ที่เด็ด ที่เด็ดครับพี่น้อง <laughs> หาบ่แน่หรอกครับ หาได้ หามันลอยเหยียบอีหลี นกจักต่อ ห้าหกเจ็ดต่อ เอาครับผม เจอกันช่วงสรุปคลิปครับผม
แป๊บเดียวแล้วพี่
มาสองกับหนึ่ง
เดี๋ยวสองกับหนึ่ง โอ้ย บ่คุ้มเลยครับมื้อนี้ ครับผม หลังจากเอานกลงเป็นที่เรียบร้อยครับ มีคนได้เพิ่มอีกบ่น้อ ได้ตัวเก่าครับ ตะโก บ่คืออีกเด้ครับ
พอมีหยัง
มีหยัง โอ้ เอาเป็นจั่งใดครับ อันเจ้าเพชรดอกคูณ
มีหยัง พะเนี่ยกับบ่ลั่นบ่หยัง
ตัวสอง ตัวสองบ่เหยียบเลยครับ นี่เส้นเรียวคือว่ามีรุ่นว่างั้นน่ะ
โอ้ย ตัวน้อยไม่ปล่อย
เอาเส้นดนไปใช่เหรอ
อันนี้มา
อ๋อ อ๋อครับ
เส้นเบ็ดเอาขึ้นใส่เรื่องรถเลยก็ได้
เอาครับผม สำหรับมื้อนี้แล้วก็สิแต้มหนึ่งครับผม ตะโกจัดคือเอา <laughs> รอบนี้ผู้เดียวอีกแล้ว <laughs> ใส่ถืกต้นหวานสองเที่ยวแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ได้เสียงใหญ่ไปขังกรงอีกแล้วครับผม เออ รอลุ้นว่าสิมีการพัฒนาแบบใด ขันเร็วขันช้า เดี๋ยวจั่งใดจั่งสิสอบถามตะโกเบิ่งอีกเทื่อครับ สำหรับนกเชลย แต่ละบ่อมันสิตัวขึ้นเร็วขึ้นช้าครับผม เอาครับ เอาไปจั่งใดน้อครับ เสี่ยดน บ่คือติครับ บ่เป็นท่า รอบหน้าครับผม เอาจั่งว่ากันใหม่ครับพี่น้อง เอาครับผม เดินทางกลับบ้านทั่วสิฮอด นี่แหละครับ สองโชเฟอร์ใหญ่ <laughs> ผมบ่าวอ๋องกับเซียนเบียร์ก็สิอยู่ต่ออีกจักคืนพี่น้อง
แก้อูแม่ง
<laughs> เอาครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับผม <laughs> รอบหน้าเอาใหม่ สิชนะตะโกได้บ่ครับพี่น้อง ถ้าทำลายสถิติตะโกได้มาสองเทื่อ จัดผู้เดียวอีกแล้ว <laughs> เอาครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากกดไลค์กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องแชนแนล ที่บ่พลาดคลิปใหม่ที่บ่าวอ๋องอัพลงครับผม พี่น้อง เจอกันรอบหน้าว่าสิได้ไปหมายใด พี่น้องก็รอชมเบิ่งครับผม สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับผม เอาตะโกสวัสดีครับ เอาเซียนใหญ่สวัสดีครับผม เอาเซียนแลนสวัสดีครับ เอาเซียนเวสวัสดีครับผม เซียนดนเสร็จแล้ว <laughs> เอาครับผม สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับ